ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอดีว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาเขาน่าจะเป็นมือใหม่นะครับเขายังไม่ค่อยรู้ว่าการอัพนักเตะอัพยังไงนะครับ การอัพนักเตะนะครับ มันจะมีอัพแบบ สอง แบบเนาะนะครับ มันจะมีอัพถาวรแล้วก็อัพแบบชั่วคราวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการอัพแบบถาวรก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครอยากทำจริงๆอ่ะหมายถึงปั้นทีมจริงๆนะรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยนะนะครับ ถ้าแบบจริงจังนะแต่แต่ถ้าแบบเล่นๆน่ะจะทำยังไงก็ได้ อัพยังไงก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นแบบผมนะ ผมจะอัพแบบว่า อัพแบบดีเลยแหละอ่ะเอามาพูดถึงเรื่องอัพนักเตะก่อนนะครับ วิธีอัพวิธีอัพนักเตะถาวรนะครับ ให้กดมาที่อันนี้ครับสองไอ้บรรทัดที่สามเนี่ยอันนี้นะ กดเข้ามาปุ๊บเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า กดอันสุดท้ายเออกดอันสุดท้ายครับเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยกดเข้ามาปุ๊บนะครับ วิธีการอัพมันจะมีอัพอยู่สอง สองบรรทัดนะครับนี่ที่ผมทำอยู่เนี่ยบรรทัดบนเนี่ยคือเทคนิคนะครับ คือเทคนิคเนี่ยมันเหมาะสำหรับกองกลางนะครับ ส่วนกองหน้าปีกกองหลังที่แบบว่าใช้ความเร็วนะครับ ให้อัพฟิตเนสนะครับฟิตเนสเนี่ยมันก็จะมี มันก็จะไปอัพอันนี้นะครับ อันนี้คือลูกกลางอากาศเนาะนะครับบรรทัดที่สองเป็นค่าพลังแบบว่าวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ ค่าพลังเหนื่อยมันจะเหนื่อยยากประมาณนั้นนะ ผมเรียบเรียงคำพูดเป็นภาษาไทยไม่ค่อยถูกเหมือนกัน อ่าบรรทัดที่สามนี่ speed นะครับนี่ speed นะ บรรทัดสุดท้ายนี่คือการออกตัวการออกตัววิ่งนะครับ อ่ามาดูกองหน้าเนี่ยเห็นไหมของผมบรรทัดแรกเลยตรงเนี้ย speed ร้อยการออกตัวร้อยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับกองหน้าเนาะนะครับ นี่ นี่อัพสองอันนี้นะครับ อัพสองอันนี้นะ และอยากอัพยังไงก็ลองก็ลองทำเองเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คืออัพผู้รักษาประตูนะครับ อัพผู้รักษาประตูของผมมันเต็มแล้วนะครับ ส่วนอันนี้คืออัพนักเตะตำนานนะครับ คืออัพนักเตะตำนานเนาะแต่ผมไม่ค่อยอัพหรอกนะครับ นี่ก็เลือกนักเตะตำนานมาอัพนะครับ อ่า นี่คืออัพแบบถาวรนะครับ ต่อไปอัพแบบอัพแบบว่าชั่วคราวนะครับ ให้กดมาที่ตัวเดิมครับ สีฟ้าตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ การอัพแบบเขาเรียกอะไรวะ การอัพแบบชั่วคราวนะครับ อ่ะผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะ ผมจะอัพไอ้ตัวนี้ไอ้ซาลีบาเนี่ย ผมกดเข้ามาที่ซาลีบาปุ๊บ แล้วก็กดมาที่คำนี้ครับ Form Boost นะครับ นี่ภาษาอังกฤษอ่านว่า Form Boost นะครับ กดเข้ามาไปปุ๊บนะครับ นี่มันจะมี สาม อย่างให้เลือกนะครับ จะมีแบบธรรมดา แบบกลางๆ แบบ rare นะครับ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้คือ Legendary นะครับ ก็คืออัพแบบสูงสุดนะครับ อ่า ผมจะอัพแบบสูงสุดนะครับ ไปปั๊บเข้าให้ นี่ อันนี้คืออัพแบบชั่วคราวนะ นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับ นี่เห็นไหม ตอนแรกมัน เก้าสิบสี่ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเจ็ด เห็นไหม อันนี้คืออัพแบบชั่วคราวนะครับ เล่นได้ สี่ นัดนะครับ นี่ เห็นเลข สี่ ตรงนี้ไหม เห็นเลข สี่ บนหัวซาลิบาไหม อันนี้คือเล่นได้ สี่ นัด พอครบ สี่ นัดปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็นค่าพลังเดิมก็คือ stack นะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบสี่ นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ เล่นได้ สี่ นัด อันเนี้ยคืออัพแบบชั่วคราวนะครับ อัพแบบถาวรก็แบบนี้นะครับ ก็ลองไปดูเนาะนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ยังอัพค่าพลังไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่ะ ผมก็ช่วยอธิบายประมาณนี้ครับ เผื่อจะเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใหม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ